น้ำมนต์นิยายเสียงเสนอเรื่อง บ่วงเสน่หา คุณเลขาตัวร้าย ตอนที่เจ็ด อีกด้านหนึ่ง ยี่หวาที่ตามปาคินายมา เธอรีบก้าวเข้าไปในลิฟต์ตัวเดียวกับชายหนุ่มทันที ดวงตาคู่คมที่แสนจะเย็นชาปลายสายตามามองทางยี่หวา ด้วยสีหน้าไม่ดีนัก คินคะ ยี่หวาอยากจะคุยเรื่องของเรา หญิงสาวพูดในขณะที่ลิฟต์เลื่อนขึ้นไปชั้นบนเรื่อยๆ ผมว่าผมพูดชัดเจนแล้วนะ ชายหนุ่มตอบ ดวงตาคู่คมมองดูตัวเลขของลิฟต์ที่ค่อยๆเพิ่มมากขึ้นอย่างใจจดใจจ่อ ตอนนี้เขาเป็นห่วงพิริสาเป็นอย่างมาก ยี่หวาที่เห็นว่าชายหนุ่มยังคงยืนนิ่งไม่มีปฏิกิริยาใดๆ หัวใจของเธอเกิดความกังวลขึ้นมาทันที จนเมื่อลิฟต์ถึงชั้นบนสุดและประตูเปิดออก ยี่หวารีบคว้าแขนของชายหนุ่มเอาไว้ทันที ใบหน้าหล่อเหลาค่อยๆหันมามองแขนที่หญิงสาวจับอยู่ช้าๆ ก่อนจะสะบัดออกอย่างแรงจนหญิงสาวเซเล็กน้อย คิน ยี่หวาเอ่ยเสียงเครือเมื่อมองร่างสูงของชายหนุ่มค่อยๆเดินจากไป แต่ทว่าหญิงสาวกลับไม่ยอมแพ้ เธอรีบกึ่งวิ่งกึ่งเดินตามชายหนุ่มไป ก่อนที่ชายหนุ่มจะเปิดประตูห้องพัก ร่างอวบอิ่มของยี่หวาก็โอบกอดร่างสูงจากทางด้านหลังเต็มแรง คิ้วหนาของภาคีนัยขมวดเข้าหากันทันที คินคะ ยี่หวารักคุณ ให้ยี่หวาทำอะไรก็ได้ ยี่หวายอมทั้งหมด หญิงสาวพูด พลางบดเบียดร่างกายอวบอิ่มกับแผ่นหลังกว้างอย่างจงใจ ดวงตาคู่คมเข้มขึ้นมาทันที แต่ก่อนที่ชายหนุ่มจะได้ทำอะไรลงไป ประตูห้องที่อยู่ติดกันก็ถูกเปิดออก เรียกความสนใจจากทั้งสองทันที ดวงตาคู่คมเป็นประกาย เมื่อเห็นว่าใครยืนอยู่ ต่างจากยี่หวาที่ดวงตาเบิกกว้าง เมื่อเห็นว่าพิริสายังยืนอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ห้องด้านล่าง เธอมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง คำถามของยี่หวาเรียกสายตาคมของชายหนุ่มให้หันกลับมามองทันที ส่วนคนที่ถูกถามกลับยกยิ้มน้อยๆอย่างอ่อนหวาน ก็นี่มันห้องของฉัน ไม่ให้ฉันอยู่ห้องนี้ แล้วคุณยี่หวาคิดว่า ฉันควรอยู่ห้องไหนกัน ชั้นล่างเหรอคะ พิริสาตอบ แต่คนถามกลับสถาน รีบผละออกจากแผ่นหลังกว้างของชายหนุ่มทันที หมายความว่ายังไง ชายหนุ่มหันกลับมามองยี่หวาที่ตอนนี้ใบหน้าสวยซีดเผือดอย่างเห็นได้ชัด เปล่าค่ะคิน ยี่หวาไม่ได้ทำอะไรนะคะ แค่ถามดู คิดว่าเธอจะอยู่กับเลขาของคุณพ่อเสียอีก หญิงสาวรีบแก้ตัว นี่เมื่อรู้แล้วก็กลับไปเสีย ผมต้องการพักผ่อน ชายหนุ่มเอ่ยไล่โดยตรง นั่นทำให้ยี่หว่าใบหน้าชาวาบด้วยความอับอาย เธอยืนมองชายหนุ่มสลับกับพิริสาด้วยแววตาโกรธเกรี้ยว จากนั้นก็เดินจากไปทันที สองคนที่เหลือหันมาสบสายตากัน คุณมีอะไรจะบอกผมหรือเปล่า ชายหนุ่มถามในขณะที่เดินเข้าไปใกล้ร่างบาง ที่ตอนนี้อยู่ในชุดนอนเสื้อแขนยาวกางเกงขายาวลายการ์ตูนน่ารัก ใบหน้าเนียนใสแตกตื่นเล็กน้อยเมื่อเขาถามคำถามออกไป ก็เปล่านี่คะ นี่ก็ดึกแล้ว ราตรีสวัสดิ์นะคะ หญิงสาวแกล้งหาวออกมาและปิดประตู แต่ทว่าก็โดนฝ่ามือหนามาดักเอาไว้ทันที ดวงตาเรียวสวยจ้องมองชายหนุ่มตรงหน้าเขม็งด้วยความหวาดระแวง ชายหนุ่มกระตุกยิ้มมุมปาก ใบหน้าคมที่โน้มลงมา สูดกลิ่นหอมอ่อนๆจากเรือนผมของหญิงสาวข้ามเต็มปอด จนร่างบางชะงักงันกับการกระทำของชายหนุ่ม จะเล่าดีๆ หรือว่าต้องให้ใช้กำลัง ชายหนุ่มพูดด้วยน้ำเสียงแหบพร่า ชิดใบหูของหญิงสาวที่เริ่มแดงก่ำ หญิงสาวที่ได้สติรีบผลักแผ่นอกกว้างที่ไม่แม้จะขยับเขยื้อนให้ห่างออกไป จนเธอเริ่มหมดแรงในการไล่ชายหนุ่ม ก็ได้ค่ะ หญิงสาวจำต้องตอบรับ และจำใจต้องเชิญผู้ชายร่างสูงเข้ามาในห้องพักดึกดื่นดื่นดื่นอย่างไม่เต็มใจ และไม่ไว้ใจอีกฝ่ายอย่างแรง ภาคินัยได้แต่เดินตามหญิงสาวเข้ามาในห้องด้วยสายตาเป็นประกาย เมื่อเห็นแววตาของเธอที่ไหวระริกอยู่ตลอดเวลา ด้านประธานกิติที่รีบกลับห้องของตัวเองมาอย่างอารมณ์ดี เขาแทบทนไม่ได้ที่จะได้เชยชมหญิงสาวสวยที่เขาหมายมั่นเอาไว้ ประตูห้องที่ถูกล็อกถูกเปิดด้วยกุญแจสำรอง ภายในห้องสว่างด้วยแสงไฟ ดวงตาของชายวัยกลางคนกวาดสายตาไปมองทั่วทั้งห้องเพื่อหาอะไรบางอย่าง เมื่อเดินเข้ามาด้านใน เขากลับได้ยินเสียงหวานที่แหบพร่าดังออกมาจากในห้องนอน ดวงตาของเขาฉายแววกระหายขึ้นมาทันที เมื่อเปิดประตูห้องนอนเข้าไป แสงไฟจากด้านนอกก็ทำให้มองเห็นร่างอวบอิ่มที่ขาวโพลนกำลังนอนกอดตัวเองอยู่อย่างสันเทา ใบหน้าสวยถูกปกปิดด้วยผมยาวสยาย ท่ามกลางแสงไฟสลัวของไฟที่อยู่ด้านนอก ริมฝีปากของกิติยกยิ้มขึ้นมาทันที จากนั้นเขาก็ไม่รีรออะไรทั้งนั้น ก้าวขึ้นไปบนเตียงของเขาทันที โดยไม่ได้สนใจที่จะเปิดไฟใดๆ อาศัยเพียงแค่แสงไฟสลัวจากด้านนอกเท่านั้น หนูพรีม ไม่ต้องห่วง ฉันจะดูแลเธออย่างดี ชายร่างอวบเอ่ยเสียงแหบพร่าเมื่อฝ่ามืออวบไม่แพ้ตัว ลูบไล้ไปทั่วร่างอวบอิ่มที่ร้อนเผาและส่งเสียงครวญครางอันแหบพร่าทุกครั้งที่เขาต้องตัว มันทำให้กิตติยั้งใจไม่อยู่ไม่อาจอ่อนโยนต่อร่างอวบอิ่มด้านล่างได้เลย เมื่อหญิงสาวใต้ร่างให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี เสียงครวญครางที่เกิดขึ้นเกือบค่อนคืนโดยมีชายร่างวัยกลางคนที่นอนแผ่หลาอย่างหมดแรง ด้านยี่หวาที่เห็นว่าแม่เลขาตัวดีทำงานไม่สำเร็จเธอก็เก็บเอาความโมโหและโกรธเกรี้ยวนั้น มาลงที่แม่เลขาตัวดีนั้นทันที เปิดประตูให้ฉันเดี๋ยวนี้นะนางตัวดีฉันบอกให้เปิด ยี่หวาเคาะประตูห้องของกนกนุชเสียงดังลั่น จนในที่สุดก็มีคนมาเปิดประตู หญิงสาวก็เดินเข้ามาภายในห้องของกนกนุชทันที โดยไม่ทันได้มองว่าใครเป็นใครเพราะภายในห้องมืดมากมีเพียงแสงไฟสลัวที่โคมไฟในห้องนั่งเล่นเท่านั้นที่เปิดอยู่ หญิงสาวที่หันกลับมาเพื่อต่อว่ากนกนุชก็ถูกเรียวแขนของใครบางคนเข้ามากอดเธอทันที แกเป็นใครปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ ยี่หวาพูดด้วยความตื่นกลัวที่อยู่ก็ถูกใครไม่รู้เข้ามากอด แถมใบหน้านั้นยังซุกไซซอกคอของเธอได้ดันร่างของเธอเข้าไปยังห้องด้านใน ยี่หวาตัวสั่นระริกด้วยความหวาดกลัว ฉันบอกให้ปล่อยไอ้บ้าปล่อยฉันเดี๋ยวนี้แกรู้ไหมว่าพ่อของฉันเป็นใครปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย หญิงสาวพยายามตะโกนขอความช่วยเหลือแต่ทว่าห้องที่ติดกันดันเป็นห้องของพ่อของเธอ และอีกด้านหนึ่งเป็นห้องของวิสรุต นุชผมไม่ไหวแล้วให้ผมเถอะนะ เสียงทุ้มแหบพรับทำให้หญิงสาวตัวแข็งค้าง แกไอ้สารเลวไอ้คนชั้นต่ำฉันไม่ใช่กนกนุชของแกปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ ยี่หวาพยายามปัดป้องทุกทางแต่ไม่สามารถสู้แรงของคนตรงหน้าได้ ริมฝีปากอิ่มสดที่ส่งเสียงกรีดร้องโวยวายก็ถูกชายหนุ่มประกบริมฝีปากลงมาด้วยความเร่าร้อน ทำให้เธอถึงกับพูดไม่ออกหญิงสาวได้แต่ส่งเสียงประท้วงในลำคอเมื่อร่างของเธอถูกวางลงบนเตียงกว้างและตามมาด้วยร่างของชายหนุ่มทันที ไม่ปล่อยฉันฉันบอกให้ปล่อย หญิงสาวพยายามดิ้นรนแต่ทว่าด้วยร่างกายที่เล็กกว่าและเรี่ยวแรงที่น้อยกว่าทำให้เธอไม่สามารถผลักไสคนบนร่างที่คร่อมเธอเอาไว้ได้ วิสรุตลูกน้องของพ่อเธอกำลังมองลงมาด้วยสายตาหยาดเยิ้มและร้อนแรง ไม่ว่าเธอจะห้ามอีกฝ่ายเท่าไหร่ แต่ดูเหมือนว่าชายหนุ่มจะขาดสติไปเสียแล้ว หยาดน้ำตามากมายของหญิงสาวรินไหลลงมา เมื่อริมฝีปากอุ่นร้อนของวิสรุตแต่ต้องและทิ้งร่องรอยแห่งรักไปทั่วทั้งตัวอย่างไม่ออมแรง เสียงเช่นเดียวกับฝ่ามือหนาที่บีบเคล้นความอวบอิ่มคู่นั้นของเธออย่างแรงจนเป็นรอยนิ้วมือ แต่แล้วอยู่ๆชายหนุ่มก็หยุดลงเงยหน้าขึ้นมามองหญิงสาวด้วยแววตากระหาย หญิงสาวสั่นระริกทันทีด้วยความหวาดกลัว ใบหน้าที่ดูดีของวิสรุตขึ้นมาจุมพิตหญิงสาวอย่างเร่าร้อนอีกครั้ง ดวงตาคู่สวยเบิกกว้างขึ้นทันที แม้ว่าจะไม่ใช่ครั้งแรกของเธอก็ตาม ไม่ทันที่หญิงสาวจะได้ตั้งสติ เอวสอบของชายหนุ่มก็ทำงานทันที ตอนนี้สมองของเธอเบลอไปหมด ร่างกายอ่อนแรง ไม่ว่าชายหนุ่มจะทำอะไรกับร่างกายของเธอ ไร้ซึ่งเรี่ยวแรงขัดขืน ลมหายใจของคนทั้งคู่ถี่กระชั้น ภายในความเงียบของห้องนอน หญิงสาวที่รวบรวมสติได้ก่อนกำลังจะผลักร่างหนาที่นอนทาบทับเธอให้ห่างออกไป แต่ทว่าเอวสอบที่เริ่มขยับ ดวงตาคู่สวยเบิกกว้างขึ้นทันที มองชายหนุ่มที่ลุกขึ้นมามองสบสายตาของเธอด้วยแววตาที่ไม่ต่างจากเดิม ไม่ พอแล้ว ไอ้สารเลว หญิงสาวปฏิเสธเสียงเบาหวิว ไม่ว่าตรงไหนของห้อง ชายหนุ่มก็พาเธอไปหาความสำราญแทบจะทุกมุม ไม่เว้นแม้แต่ภายในห้องน้ำ ชายหนุ่มก็ไม่ยอมปล่อยเธอไป แม้จะมีสติขึ้นมาแล้วก็ตาม ไม่ใช่กนกนุชอย่างที่เขาเข้าใจ ฉันจะให้คุณพ่อไล่แกออก หญิงสาวพูดเสียงสั่น วิสรุตยกยิ้มมุมปากอย่างชั่วร้าย แน่ใจหรือครับว่าจะทำแบบนั้น ทั้งที่เราก็เข้ากันได้ดีแบบนี้ ชายหนุ่มโน้มตัวลงมากระซิบข้างๆใบหูของหญิงสาวที่พยศไม่เลิก หญิงสาวจนคำพูดได้แต่นอนส่งเสียงร้องอย่างวาบวามจนไม่รู้ว่าตัวเองหมดสติไปตั้งแต่เมื่อไหร่ พร้อมด้วยชายหนุ่มที่ทิ้งตัวลงมานอนข้างๆกันอย่างอ่อนแรงเมื่อฤทธิ์ของสิ่งที่เขาดื่มเข้าไปได้หมดลง ภายในห้องพักอันหรูหราที่เวลาล่วงเลยดึกดื่นมากแล้วแต่ทว่าแขกที่ไม่เต็มใจที่จะเชิญเข้ามากำลังนั่งตีสีหน้าเคร่งขรึม สองแขนยกขึ้นกอดอก ดวงตาคู่คมจ้องมองมาที่หญิงสาวอย่างไม่ละสายตาจนทำให้พิริสาที่นั่งอยู่ตรงกันข้ามเริ่มทำตัวไม่ถูก ดวงตาเรียวสวยไม่แม้จะกล้าสบสายตาคมคู่นั้น ร่างมาที่อยู่ในชุดนอนกระสับกระส่ายกับบรรยากาศที่เงียบจนวังเวง จะเล่าได้หรือยังครับ เสียงทุ้มของภาคินัยเอ่ยขึ้น พิริสาสะดุ้งเล็กน้อยก่อนที่จะยกยิ้มอย่างประหม่าไปให้ชายหนุ่ม อย่างคนที่กระทำความผิดมาและถูกจับได้ เออคือ หญิงสาวไม่รู้จะเริ่มต้นเล่ายังไงดี เริ่มไม่ถูกหรอครับ ชายหนุ่มถาม หญิงสาวยิ่งเริ่มกดดันง่วงก็ง่วงแถมยังต้องมานั่งจ้องตากับชายหนุ่มอีกถึงแม้ว่าจะหน้าตาดีมากก็ตามแต่ เฮ้อ ก็ได้ค่ะ จากนั้นพิริสาก็เล่าเหตุการณ์ที่เธอเจอมาจนถึงกลับมาที่ห้องนอน จนเจอภาคินัยและยี่หวาที่เดินมาโวยวายหน้าห้อง หญิงสาวเล่าไปพลางลอบสังเกตสีหน้าของชายหนุ่มไปพลาง เสียงของเธอก็ค่อยๆเบาลง เบาลง เมื่อชายหนุ่มลุกขึ้นยืนมาตรงหน้าเธอ และโน้มตัวลงมาใกล้ สองแขนแกร่งกักเธอเอาไว้ ใบหน้าหล่อเหลายื่นเข้ามาใกล้จนแทบจะเห็นขนตาของเขา ผมบอกคุณว่ายังไง เมื่อวาน ชายหนุ่มเอ่ยเสียงเย็น มองใบหน้าสวยตรงหน้านิ่ง ก็ตอนนั้นมาฉุกละหุก หญิงสาวหาข้ออ้าง ฉุกละหุก ชายหนุ่มถามซ้ำ คิ้วหนาเลิกขึ้น แต่กลับขอความช่วยเหลือจากภาสกรได้ ชายหนุ่มพูดจบ ดวงตาเรียวสวยของหญิงสาวเบิกกว้างขึ้นทันที เพราะเธอไม่ได้เล่าในส่วนที่ไหว้วานให้ภาสกรไปดูภาคินัยในระหว่างที่เธออยู่ด้านบนกับกนกนุช ดวงตาคู่สวยหลุกหลิกอย่างมีพิรุธ ในขณะที่ชายหนุ่มมัวมองแต่ความน่ารักของหญิงสาวอยู่นั้น ฝ่ามือเรียวก็ถือโอกาสผลักชายหนุ่มออกและรีบวิ่งเข้าห้องนอนของตัวเองทันที นี่ก็ดึกแล้ว ราตรีสวัสดิ์นะคะท่านประธาน แล้วก็ปิดประตูให้ด้วยนะคะ หญิงสาวยืนแอบที่ประตูห้องนอนที่แย้มเพียงนิดเดียว ในขณะพูดแล้วรีบปิดล็อกประตูทันที ทิ้งให้คนตัวโตมองตามอย่างไม่อยากจะเชื่อสายตา ชายหนุ่มส่ายหัวช้าๆ คุณยังค้างคำขอของผมอยู่หนึ่งเรื่อง หวังว่าคงไม่ลืม กลับไปรอบนี้คุณเตรียมตัวได้เลย เสียงทุ้มเอ่ยขึ้น หญิงสาวที่ยังยืนอยู่ที่ประตูห้องนอนได้ยินชัดเจน จากนั้นชายหนุ่มก็ออกไปจากห้องพักของหญิงสาว และไม่ลืมที่จะล็อกประตูให้เธอเรียบร้อย เช้าวันรุ่งขึ้นด้วยบรรยากาศที่สดใส ท้องฟ้าสีครามน้ำทะเลสีใส พนักงานของทั้งสองบริษัทต่างทยอยกันเก็บกระเป๋าเพื่อเตรียมตัวกลับบริษัทอย่างไม่ค่อยที่จะเต็มใจมากนัก เพราะหลงใหลในบรรยากาศของโรงแรมที่นี่ แสงแดดยามสายที่สาดส่องเข้ามาภายในห้องพักที่ไม่ได้ปิดผ้าม่านสนิท ร่างอวบที่หงุดหงิดกับแสงแยงตาลืมตาตื่นขึ้นมาทันทีด้วยความหงุดหงิด แต่เมื่อนึกถึงเรื่องเมื่อคืนที่ผ่านมา ดวงตาเรียวเล็กที่ประดับอยู่บนใบหน้าอวบพราวระยับขึ้นมาทันที เมื่อมองไปยังด้านข้าง หนูพรีม และน้ำเสียงที่ชวนขยักเขยงที่เอ่ยออกมานั้น ทำให้ร่างอวบอิ่มที่นอนอยู่ลืมตาขึ้นมาแทบจะทันที หญิงสาวรีบผุดลุกขึ้นนั่งหันหน้ากลับมาเผชิญหน้า กับร่างอวบที่ดวงตาเบิกกว้าง เมื่อเห็นหน้าหญิงสาวที่เขากกกดเมื่อคืนด้วยความเร่าร้อน กนกนุช ทำไมเป็นเธอและพี่ริสาอยู่ไหน กิติตวาดถามเลขาควบตำแหน่งเด็กเลี้ยงของเขาด้วยเสียงอันดังลั่น จนหญิงสาวสะดุ้งด้วยความตกใจ นุช คือนุช นุชพลาดไปแล้วค่ะ หญิงสาวบีบน้ำตาทันทีอย่างน่าสงสาร ใบหน้าอวบของกิติแดงก่ำขึ้นมาทันทีอย่างอารมณ์เสีย ไม่ได้เรื่อง ออกไปพ้นหน้าฉันเดี๋ยวนี้ กิติไล่หญิงสาวออกจากห้องทันทีด้วยอารมณ์ที่กรุ่นโกรธ กนกนุชรีบลนลานเก็บเศษเสื้อผ้าที่กระจัดกระจายเต็มพื้น ดวงตากลมโตหันกลับไปมองร่างอวบอ้วนด้วยสายตาแข็งกร้าวและรีบเดินออกไปจากห้องพักทันที กนกนุชจับมือจับประตูก็ต้องแปลกใจเมื่อประตูห้องของเธอไม่ได้ล็อก คิดอีกทีคงเป็นวิสรุตที่มาหาเธอที่ห้องเมื่อคืนแน่นอนเพราะเธอให้กุญแจสำรองเขาเอาไว้ หญิงสาวเปิดประตูออกกว้างดวงตากลมโตก็ต้องชะงัก เมื่อมีเสื้อผ้าของทั้งหญิงทั้งชายที่คุ้นตาตกอยู่ภายในห้องของเธอ และสิ้นสุดที่ห้องนอนซึ่งเปิดประตูทิ้งเอาไว้ หัวใจของกนกนุชเต้นแรง หญิงสาวค่อยๆสาวเท้าเข้าไปดูภายในห้องนอนนั้นอย่างแผ่วเบา จนเมื่อเธอมายืนอยู่ที่หน้าประตูห้องนอน ภาพชายหญิงคู่หนึ่งที่นอนอยู่บนเตียงของเธอ ดวงตาของกนกนุชเบิกกว้างขึ้นทันที ก่อนที่จะยกยิ้มอย่างชั่วร้าย สภาพของคนทั้งคู่ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น กนกนุชถึงกับต้องเบือนหน้าหนี จากนั้นเธอก็เดินกลับออกไปยืนใกล้ๆกับประตูหน้าห้องพักและกรีดร้องออกมาทันทีสุดเสียง ส่งผลให้สองร่างที่นอนหมดเรี่ยวแรงอยู่ลืมตาตื่นขึ้นมา พร้อมด้วยกิติที่กำลังจะอาบน้ำเดินออกมาจากห้องทันทีด้วยความรำคาญ เมื่อได้ยินเสียงกรีดของกนกนุช จะร้องหาอะไร กิติตวาดใส่หญิงสาวที่ยังคงใส่เสื้อผ้าไม่เรียบร้อย หญิงสาวหันมาทางกิติด้วยดวงตาสั่นระริกมือก็ชี้เข้าไปด้านในของห้องเธอ ด้านในค่ะใครก็ไม่รู้อยู่ในห้องของนุช หญิงสาวพูดดวงตากลมโตแดงก่ำ กิติตัดความรำคาญเดินเข้าไปดูภายในห้องนอนนั้นทันที แต่ร่างอวบอ้วนที่อยู่ในชุดผ้าเช็ดตัวผืนเดียวก็ต้องชะงักเมื่อเห็นว่าใครที่นั่งอยู่บนเตียง ยี่หวา เสียงแหบแห้งของกิติที่เอ่ยออกมาทำให้หญิงสาวเจ้าของชื่อหันขวับมามองทันที คุณพ่อ หญิงสาวพูดได้เพียงแค่นั้น ดวงตาคู่สวยแดงก่ำพร้อมหยาดน้ำตามากมาย กิติโกรธจนตัวสั่นหันไปมองคนที่ทำร้ายลูกสาวของตัวเอง จากนั้นก็กระโจนเข้าใส่ประเคนหมัดลงบนใบหน้าของวิสรุตทันที ท่ามกลางเสียงกรีดร้องของกนกนุช วิสรุตที่ถูกทำร้ายโดยไม่ทันได้ตั้งตัวพยายามป้องกันตัวจากฝีมือของกิติ พิริสาที่ตื่นค่อนข้างสายเพราะเมื่อคืนนอนดึก หญิงสาวรีบอาบน้ำแต่งตัวเก็บเสื้อผ้า เพราะกลัวว่าจะพลาดอาหารมื้อเช้าของโรงแรมก่อนที่จะเช็คเอาท์ออกไป โดยที่เธอไม่ลืมโทรไปนัดภาสกรให้รอเธอไปทานอาหารเช้าพร้อมกัน แต่เมื่อเปิดประตูห้องออกมา ดวงตาคู่สวยก็ต้องเบิกกว้างเมื่อท่านประธานสุดหล่อของเธอเดินมาหยุดลงที่หน้าห้องของเธอพอดิบพอดี หญิงสาวยกยิ้มแห้งๆเมื่อเจอชายหนุ่มโดยไม่ทันได้ตั้งตัว ท่านประธาน หญิงสาวจำต้องเอ่ยทักร่างสูงที่ยืนมองเธออยู่ จะหนีเหรอ เสียงทุ้มพูด คุณมองฉันในแง่ร้ายไปแล้ว เราไม่ได้นัดกันสักหน่อย หญิงสาวตอบ อย่างนั้นก็ไปพร้อมกันเลย ภาคินัยพูด ค่ะ คนมีชนักติดหลังอย่างพิริสาจำต้องตอบตกลง แต่ว่าฉันนัดพี่กรณ์ด้วยนะคะ หญิงสาวบอกเมื่อทั้งสองเข้าไปในลิฟต์ ชายหนุ่มปลายสายตามามองหญิงสาว ประตูลิฟต์ก็เปิดออกในชั้นถัดไปทันที เสียงกรีดร้องโวยวายที่ดังขึ้นมาจากโถงทางเดินอีกด้านหนึ่ง พิริสาและภาคินัยหันมาสบสายตากันทันที พลางเร่งฝีเท้าไปยังเสียงร้องนั้น เมื่อไปถึงภาคินัยไม่ได้เข้าไปในห้องพักที่เสียงดังนั้น แต่กลับมองไปทางหญิงสาวที่แต่งตัวไม่เรียบร้อย ยืนอยู่ใกล้ๆกับประตูห้องพัก และมองดูความวุ่นวายภายในด้วยสีหน้าแปลกๆ เกิดอะไรขึ้น เสียงทุ้มที่แฝงเอาไว้ด้วยความเย็นชาเอ่ยถาม กนกนุชที่ยืนสมเพชคนเหล่านั้นสะดุ้งทันที เมื่อเธอจำได้ว่าเป็นเสียงของใคร และไม่คิดว่าจะเจอชายหนุ่มตอนนี้ หัวใจของเธอเต้นกระหน่ำ ค่อยๆหันมาทางต้นเสียงพร้อมดวงตาที่เบิกกว้าง คุณภาคินัยคะ คือว่านุช หญิงสาวที่ทำท่าจะร้องไห้ออกมา ก็ถูกสายตาคมของชายหนุ่ม มองมาอย่างน่ากลัว ทำเอาเธอถึงกับชะงัก คุณกินข้าวไปดูเองดีกว่าค่ะ กนกนุชพูด พลางหลีกทางให้ชายหนุ่มได้เห็นว่าภายในห้องนั้นเกิดอะไรขึ้น โดยไม่ทันได้สังเกตว่าด้านหลังชายหนุ่มมีใครตามมาด้วย จนเมื่อชายหนุ่มหันกลับไปทางด้านหลัง คุณรออยู่ตรงนี้ไม่ต้องตามเข้าไป เสียงทุ้มเอ่ยขึ้น พิริสามองหน้าชายหนุ่มด้วยความขัดใจ แต่ก็ยอมพยักหน้าตอบรับ เพราะเธอรู้ว่าด้านในนั้นคงไม่ค่อยน่ามอง ให้เสียสายตาสักเท่าไหร่ ถ้างั้นฉันไปรอที่ห้องภาสกรนะคะ เสร็จจากตรงนี้เราค่อยไปทานข้าวกัน หญิงสาวบอกกับชายหนุ่ม คิ้วหนาขมวดเข้าหากันทันที คุณลงไปรอด้านล่างเลย รอในห้องสองต่อสอง ผมไม่ไว้ใจ ชายหนุ่มพูดจบ ลมหายใจของหญิงสาวสะดุด ใช่สถานการณ์ไหมคุณ ฉันไปละ หญิงสาวครั้นจะต่อล้อต่อเถียงกับชายหนุ่ม จึงหมุนตัวกลับออกไป แต่ทว่า คุณพรีม เมื่อคืนคุณให้อะไรนุชดื่มคะ เสียงหวานที่สั่นเครือเอ่ยขัดขึ้น ทำเอาฝีเท้าของพิริสาชะงัก ก่อนที่จะค่อยๆหันมาสบสายตาของกนกนุชด้วยแววตาเรียบเฉย อยากให้ฉันพูดตรงนี้จริงๆหรอ พิริสาถาม เมื่อหันไปมองร่างสูงของภาคินัยที่เดินเข้าไปด้านในห้อง จากนั้นเสียงทะเลาะภายในห้องนั้นก็เงียบสนิท เหมือนไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน พิริสายกยิ้มอย่างชั่วร้าย ก่อนที่จะหันกลับมามองกนกนุชตั้งแต่หัวจรดเท้า ส่งคนที่ถูกมองถึงกับสั่นสะท้านกับสายตาที่หญิงสาวมองมา คุณเหมาะกับวิสรุตดีนะคะ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะปีนป่ายขึ้นไปเกาะกิ่งไม้ใหม่ที่สูงกว่าคุณเสียแล้ว พิริสาพูดจบก็หมุนตัวเดินออกมาทันทีโดยไม่ได้สนใจแววตาโกรธเกรี้ยวและแข็งกร้าวของกนกนุชที่มองตามหลังมา ในขณะที่กิติกำลังจัดการกับวิสรุตโดยมียี่หวายืนมองด้วยความสับสน ทันทีที่ร่างสูงของภาคินัยปรากฏขึ้นมาเป็นยี่หวาที่เห็นก่อนคนอื่น หญิงสาวด้วยแววตาสั่นไหวอย่างรุนแรง พร้อมใบหน้าที่ซีดเผือดและดวงตาที่น้ำตาจวนเจียนจะไหลลงมาอีกรอบ ที่นี่มันโรงแรมไม่ใช่ที่บ้าน กรุณาให้เกียรติแขกคนอื่นด้วย ทันทีที่เสียงทุ้มแสนเย็นชาเอ่ยจบ ทุกคนชะงักค้างก่อนที่จะหันมามองภาคินัยเป็นสายตาเดียวกัน คุณคุณเข้ามาได้ยังไง กิติที่ได้สติก่อนใครเอ่ยขึ้น ลมหายใจของเขายังคงหอบทีเมื่อเขาลงไม้ลงมือกับวิสรุตอย่างโกรธเกรี้ยว แต่ความอับอายที่ถูกคนอื่นมาเห็นภาพอันไม่น่ามองมันมีมากกว่า ผมหวังว่าพวกคุณจะจัดการเรื่องส่วนตัวที่เกิดขึ้นให้เรียบร้อยโดยไม่รบกวนคนอื่นๆ ภาคินัยพูดจบก็หันหลังกลับเดินออกไป แต่ทว่าร่างกายบอบบางอันอ่อนล้าของยี่หวากลับถลาลุกขึ้นจากเตียง วิ่งไปคว้าแขนของชายหนุ่มเอาไว้ทันที คินคะมันไม่ใช่อย่างที่คุณเห็นนะคะทุกอย่างมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดกัน หญิงสาวพูดทั้งที่มืออีกข้างจับผ้าห่มเตียงมาคลุมกายเอาไว้แน่น ใช่ใช่มันเกิดเรื่องเข้าใจผิดกัน กิติพยายามสนับสนุนในสิ่งที่ลูกสาวพูดทั้งที่มันฟังไม่ขึ้นแม้แต่น้อยก็ตาม มันไม่ใช่ธุระอะไรของผม ชายหนุ่มพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเย็นชาสุดๆคินคะคุณต้องเชื่อยี่หวานะคะมันแค่เรื่องเข้าใจผิดไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น ไม่เชื่อคุณก็ถามมาดูสิคะ หญิงสาวพยายามอธิบายดวงตาคู่สวยที่แดงก่ำนั้น หันไปมองทางวิสรุตอย่างข่มขู่ ทางที่มือข้างที่จับผ้าห่มเอาไว้ที่เอามาคลุมกายสั่นระริก และไม่อาจปิดบังร่องรอยสีกุหลาบบนร่างกายได้แม้แต่น้อย ไม่บอกก็รู้ว่าเมื่อคืนดุเดือดกันแค่ไหน ใบหน้าของภาคีนัยค่อยๆหันมามองท่อนแขนที่หญิงสาวจับเอาไว้ ชายหนุ่มรีบปลดออกมันทันทีด้วยความรังเกียจ ริมฝีปากหนาของชายหนุ่มยกยิ้มเหยียดขึ้นมาก่อนจะหันไปมองวิสรุตที่ผมเผ้ายุ่งเหยิง นางก้มหน้าก้มตาหลบสายตาของเขาอย่างคนขี้ขลาด แกบอกคุณคินไปสิว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น ยี่หวาตวาดวิสรุตทันทีเมื่อเห็นว่าชายหนุ่มเอาแต่นั่งก้มหน้าก้มตาไม่พูดอะไรสักคำ ผมว่าผมทนมามากพอแล้วทั้งที่ผมไม่มีความจำเป็นอะไรเลย ที่จะต้องมาอดทนกับความน่ารำคาญแบบนี้ แต่เห็นแก่หน้าใครบางคนที่สู้อุตส่าห์พยายามสร้างโอกาสให้คุณขึ้นมา ภาคินัยพูดเสียงเรียบแต่แฝงเอาไว้ด้วยความเย็นชาจนยี่หวาและกิติผงะ ผมไม่สนหรอกนะว่าใครจะมาร่วมทุนด้วยหรือไม่ เพราะอะไรรู้ไหม มีบริษัทอีกตั้งเท่าไหร่ พร้อมต่อคิวรอต่อจากบริษัทของคุณอีกมากมาย ยิ่งชายหนุ่มพูด ใบหน้าของยี่หวาก็ยิ่งซีดเผือด ต่างจากกิติที่ใบหน้าแดงก่ำ เพราะความโกรธจากการถูกชายหนุ่มรุ่นลูกดูถูก แล้วคุณจะต้องเสียใจที่มาดูถูกผมกับลูกสาวแบบนี้ กิติเอ่ยขึ้นด้วยดวงตาแดงก่ำ เอาไว้ถึงเวลานั้นก่อน แล้วค่อยพูดก็ไม่สาย อ๋อ ไม่ต้องเชิญผมไปงานแต่งนะ ผมไม่ว่าง ภาคินัยพูดจบก็ก้าวออกจากห้องนั้นทันทีด้วยความรังเกียจ โดยมีเสียงกรีดร้องโวยวายของยี่หวาดังลอยตามหลังมา ดวงตาคู่คมของภาคินัยไม่แม้ฉันมามองกนกนุชที่ยืนหน้าซีดตัวสั่นอยู่ที่ประตูทางออก กนกนุชได้แต่มองตามแผ่นหลังกว้างของภาคินัย โดยไม่ได้สังเกตเห็นว่ากิติก็เดินออกมาจากห้องนอนด้วยใบหน้าทะมึงทึง เลี้ยงเสียข้าวสุก กิติตวาดใส่กนกนุชพร้อมฝ่ามืออวบที่ตวัดลงใบหน้าของเธออย่างแรงจนหน้าชา กนกนุชค่อยๆหันมามองกิติอย่างตกตะลึง นุช นุชผิดอะไร หญิงสาวพูดพลางน้ำตาไหลลงมาทันที เพราะแก เพราะแกคนเดียวที่ทำให้ฉันต้องตกอยู่ในสภาพนี้ ไม่ทันที่กิติจะได้ตอบ ฝ่ามือเรียวของยี่หวาก็ตวัดลงบนหน้ากนกนุชซ้ำรอยเดิมเมื่อครู่ คราวนี้มุมปากของกนกนุชถึงกับมีของเหลวสีแดงซึมออกมา เพราะแก เพราะแกคนเดียวนางคนชั้นต่ำ ยี่หวาลงไม้ลงมือกับกนกนุช แต่มีหรือที่กนกนุชจะยอม ความอดทนของเธอก็มีขีดจำกัดเช่นกัน หญิงสาวไม่สนอะไรทั้งนั้น เธอตวัดมือลงบนใบหน้าของยี่หวากลับคืนไปเช่นกัน ท่ามกลางความตกตะลึงของสองคนพ่อลูก แก แกกล้าทำฉัน ยี่หวาพูดด้วยน้ำเสียงเกรี้ยวกราด ใช่ ฉันเอง เพราะฉันอย่างนั้นเหรอ ถ้าไม่ใช่เพราะแผนการเลวๆของสองคนพ่อลูก อย่างแกสองคน ฉันจะโดนสายตาเย็นชาของคุณปาคินัยมองมาแบบนี้เหรอ ถ้าจะเลวมันก็เลวด้วยกันทั้งหมดนั่นแหละ กนกนุชตอบโต้อย่างไม่ยินยอม ด้านล่างของโรงแรมตรงโซนอาหารเช้า ภาสกรนั่งเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อคืนอย่างออกรส รวมทั้งถามถึงเหตุการณ์ที่พิริสาไปเจอเมื่อเช้าอย่างอยากรู้อยากเห็น ถึงว่าทำไมคุณคินถึงได้รู้ว่าพรีมขอความช่วยเหลือจากกร หญิงสาวพูด อ้าว คุณคินไม่ได้รู้อะไรมาก่อนเหรอ กรถามอย่างแปลกใจ เพราะเมื่อคืนดูเหมือนว่าท่านประธานจะรับมุกของเขาอย่างลื่นไหล หญิงสาวส่ายหน้าทันที ไม่นะ เขาแค่เตือนพรีมเฉยๆว่าให้ระวังตัว เตือนพรีม แต่ไม่ระวังตัวเองเนี่ยนะ แปลกคน แล้วเมื่อกี้พรีมเห็นอะไรมาบ้าง ภาสกรเข้าเรื่องที่ตัวเองอยากรู้ทันที ไม่รู้เหมือนกัน หญิงสาวตอบ อ้าว ก่อนทำหน้าเรอราทันทีเมื่อหญิงสาวตอบแบบนั้น เจอแต่กนกนุชยืนบีบน้ำตาอยู่ ส่วนด้านในเกิดอะไรขึ้น คุณคินเขาไม่ให้พรีมเข้าไป หญิงสาวบอกเพื่อนรักต่างวัย แม้เดี๋ยวนี้อะไรอะไรก็คุณคิน ก่อนเอ่ยล้อ หญิงสาวชะงักเล็กน้อย ก่อนที่จะชวนเปลี่ยนเรื่องทันที แต่ฟังจากเสียงด้านใน ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นคุณกิติ คุณยี่หวา และก็วิสรุต พิริสาพูด ถ้าแผนตลบหลังไม่มีผิดพลาด ทุกอย่างควรจะเป็นอย่างที่เธอคิดเอาไว้ ภาสกรยกมือขึ้นทาบอก ดวงตาเบิกกว้างขึ้นมาทันที ร้าย ร้ายมาก ไม่เลขาเพื่อนฉัน กรพูดด้วยสายตาเป็นประกาย ร้ายมา ร้ายตอบ ไม่โกง หญิงสาวพูด อย่างนี้นี่เอง อยู่ๆเสียงทุ้มของคนที่ทั้งสองรู้จักก็ดังขึ้น ทั้งสองหันกลับไปมองด้านหลังทันที ดวงตาของทั้งคู่เบิกกว้างแล้วรีบหันกลับมา สวยแล้วยายพรีม กรกระซิบกับหญิงสาว ก่อนที่ร่างสูงของภาคินัยจะนั่งลงตรงกันข้ามกับคนทั้งสอง จบตอนที่เจ็ด ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังนะคะ เจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ